ทุกครั้งที่ได้ยินข่าวว่า Fed ปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจมองว่ามันก็แค่ตัวเลขเล็กๆ ที่ดูไม่เกี่ยวกับชีวิตเรา แต่ในความจริง ตัวเลขนี้คือปุ่มควบคุมเศรษฐกิจทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นราคาบ้าน หุ้น ทอง เงินบาท หรือแม้แต่ความรู้สึกของนักลงทุน ทั้งหมดโยงอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า Fed Fund Rate Fed Fund Rate คืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารในอเมริกาปล่อยกู้กันเองระยะสั้น หรือพูดง่ายๆ มันคือราคาของเงินในระบบการเงินโลก เพราะทุกธนาคารต้องใช้เงินในระบบนี้ เพื่อบริหารสภาพคล่องรายวัน ดังนั้นเมื่อราคาของเงินขึ้น ทุกอย่างที่ต้องใช้เงินก็แพงขึ้นตามไปด้วย ธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่า Fed จะเป็นคนกำหนดกรอบของอัตราดอกเบี้ยนี้ โดยใช้มันเป็นเครื่องมือหลักในการควบคุมเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจร้อนแรงเกินไป เขาก็ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อชะลอการกู้ แต่ถ้าเศรษฐกิจซบเซา เขาก็ลดดอกเบี้ย เพื่อให้เงินไหลเข้าไปกระตุ้นระบบ ลองนึกถึงระบบเศรษฐกิจเหมือนเครื่องยนต์ Fed คือคนเหยียบคันเร่งกับเบรก ดอกเบี้ยต่ำเท่ากับเติมน้ำมัน เพิ่มความเร็ว ดอกเบี้ยสูง เท่ากับเหยียบเบรก ชะลอความร้อน แต่ต่างจากเครื่องยนต์ทั่วไป เครื่องนี้เชื่อมกับทั้งโลก เมื่อ Fed เหยียบเบรกแรงเกินไป รถคันอื่นๆทั้งโลกก็สั่นไปด้วย เวลาที่ Fed ขึ้นดอกเบี้ย สิ่งแรกที่ได้รับผลคือ เงินทุนเคลื่อนย้าย นักลงทุนทั่วโลกจะย้ายเงินกลับไปฝากในพันธบัตรสหรัฐ เพราะผลตอบแทนสูงขึ้นและปลอดภัยกว่า ประเทศอื่นๆเลยต้องปรับดอกเบี้ยตาม เพื่อไม่ให้เงินทุนไหลออก และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาสหรัฐขึ้นดอกเบี้ย เงินบาทถึงอ่อนลง ดอกเบี้ยของ Fed จึงกลายเป็นเหมือนค่าเริ่มต้นของต้นทุนเงินทั่วโลก บริษัทที่อยากขยายธุรกิจต้องกู้ในต้นทุนที่สูงขึ้น คนซื้อบ้านต้องจ่ายค่างวดมากขึ้น รัฐบาลที่มีหนี้ก้อนใหญ่ต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น มันคือคลื่นที่เริ่มจากศูนย์กลางเล็กๆ แล้วกระจายออกไปทั่วโลก ในช่วงเศรษฐกิจดี Fed จะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยทีละนิด เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบร้อนเกินไป แต่เมื่อเกิดวิกฤต เขาจะลดดอกเบี้ยแรงเพื่ออัดสภาพคล่องเข้าระบบ เหมือนเร่งให้คนเอาเงินออกมาใช้ เพื่อให้เศรษฐกิจไม่หยุดนิ่ง แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ทุกครั้งที่ Fed ลดดอกเบี้ยมากเกินไป มันจะสร้างฟองสบู่ขึ้นมาในสินทรัพย์ต่างๆ หุ้นพุ่ง ทองขึ้น อสังหาแพง และคนเริ่มกู้เกินตัว เพราะดอกเบี้ยต่ำทำให้ทุกอย่างดูเหมือนปลอดภัย จนวันที่ Fed ต้องขึ้นดอกเบี้ยกลับมา ฟองสบู่นั้นก็แตก ประวัติศาสตร์พิสูจน์มาแล้วหลายรอบ เช่นฟองสบู่ ดอทคอม ปี สองพัน วิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด ต้นเหตุหนึ่งคือดอกเบี้ยต่ำเกินไปนานเกินไป Fed เองรู้ว่าทุกครั้งที่เขากดอัตราดอกเบี้ยลง เขากำลังซื้อเวลา แต่ในโลกเศรษฐกิจ การซื้อเวลามักมาพร้อมหนี้ก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วทำไมโลกถึงต้องพึ่งการตัดสินใจของ Fed ขนาดนั้น เพราะดอลลาร์คือเงินหลักของระบบการเงินโลก กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการค้าระหว่างประเทศใช้ดอลลาร์เป็นตัวกลาง ดังนั้นเมื่อ Fed เปลี่ยนราคาของดอลลาร์ ก็เหมือนเปลี่ยนราคาของทุกสิ่งในโลก
สิบเอ็ด ถ้า Fed ขึ้นดอกเบี้ย แปลว่าเงินแพงขึ้น ประเทศเกิดใหม่ที่กู้เป็นดอลลาร์จะลำบากทันที เพราะต้องใช้เงินมากขึ้นในการชำระหนี้ ในขณะที่ค่าเงินตัวเองอ่อนลง มันคือกับดักที่ประเทศกำลังพัฒนาเจอมาตลอดหลายทศวรรษ สิบสอง ตรงกันข้าม ถ้า Fed ลดดอกเบี้ย เงินจะไหลทะลักออกจากอเมริกา ไปหาผลตอบแทนในประเทศกำลังพัฒนา ช่วงนั้นเรามักจะเห็นตลาดหุ้นทั่วโลกคึกคัก แต่เมื่อ Fed เริ่มกลับมาดูดเงินกลับ ทุกอย่างก็เย็นลงทันที เหมือนคลื่นเงินที่ซัดเข้าแล้วถอยออกอย่างรวดเร็ว สิบสาม Fed Fund Rate จึงเป็นเหมือนชีพจรของเศรษฐกิจโลก มันเต้นช้าหรือเร็ว ก็มีผลต่ออุณหภูมิของระบบทั้งหมด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คนธรรมดาอย่างเราก็ได้รับผลทางอ้อมด้วย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้ ดอกเบี้ยบ้าน หรือแม้แต่ราคาหุ้นในพอร์ตลงทุน สิบสี่ ลองมองรอบตัวตอนนี้ ทำไมค่าผ่อนบ้านแพงขึ้น ทำไมหุ้นบางตัวลง ทั้งที่บริษัทกำไรดี ทำไมทองคำขึ้นเวลาเศรษฐกิจแย่ ทุกอย่างโยงกลับไปที่สิ่งเดียว คือ Fed Fund Rate เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของราคาทุนของโลกทั้งระบบ และที่สำคัญกว่านั้น Fed Fund Rate ไม่ได้แค่สะท้อนเศรษฐกิจ แต่มันกำหนดทิศทางเศรษฐกิจด้วย การตัดสินใจของคนเพียง สิบสอง คน ในคณะกรรมการ Fed สามารถทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเพิ่มหรือลดมูลค่า เป็นล้านล้านดอลลาร์ได้ในไม่กี่นาที มันจึงไม่ใช่ตัวเลขเล็กๆ ในข่าว แต่มันคืออุณหภูมิของโลกการเงินทั้งหมด สิบห้า สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ Fed ไม่ได้ตั้งดอกเบี้ยแบบสุ่ม ทุกครั้งที่พวกเขาขยับ มันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลข Fed มักอ้างว่าเป้าหมายของการปรับอัตราดอกเบี้ยมี สอง อย่าง หนึ่ง คือควบคุมเงินเฟ้อ สอง คือรักษาการจ้างงานให้เต็มที่ พูดง่ายๆ คือ ไม่อยากให้ของแพงจนคนซื้อไม่ไหว แต่ก็ไม่อยากให้เศรษฐกิจเย็นจนคนตกงาน ฟังดูเหมือนง่าย แต่ในความจริงมันคือสมการที่ไม่วันสมดุล เพราะทุกครั้งที่ Fed พยายามแก้ด้านหนึ่ง อีกด้านก็มักจะเสีย ในช่วงเศรษฐกิจร้อนแรง เงินเฟ้อสูง ผู้คนใช้จ่ายเยอะ Fed จะขึ้นดอกเบี้ย เพื่อทำให้การกู้เงินยากขึ้น เมื่อดอกเบี้ยสูง บริษัทลงทุนลดลง คนกู้บ้านหรือรถน้อยลง และสุดท้าย ความต้องการในระบบเศรษฐกิจก็ลดลงตามด้วย ของก็ไม่ขึ้นราคาเร็วเหมือนเดิม เงินเฟ้อจึงเริ่มเย็น แต่ระหว่างที่ระบบเย็นตัวลง สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ คนตกงานเพิ่ม บริษัทเริ่มปิดกิจการหนี้เพิ่ม และตลาดหุ้นร่วง เพราะความจริงก็คือ การชะลอเงินเฟ้อด้วยดอกเบี้ย เหมือนดับไฟด้วยน้ำแข็ง มันได้ผล แต่ทั้งห้องก็เย็นไปหมด ในทางตรงกันข้าม ถ้า Fed ซบเซา Fed จะลดดอกเบี้ย เพื่อให้เงินหมุนกลับเข้าระบบ คนกู้บ้านง่ายขึ้น บริษัทลงทุนได้มากขึ้น ราคาหุ้นฟื้น ความเชื่อมั่นกลับมา แต่เมื่อเงินไหลมากเกินไป ความร้อนของระบบก็กลับมาอีกครั้ง ทุกครั้งที่ Fed ลดดอกเบี้ยแรงเกินไป โลกจะได้ของแถมคือฟองสบู่ ลองนึกถึงหลังปี สองพันยี่สิบ ตอน Fed ลดดอกเบี้ยลงเกือบศูนย์ เพื่อพยุงเศรษฐกิจหลังโควิด ผลคือ หุ้นพุ่งสูงสุดในประวัติศาสตร์ แต่ราคาบ้านก็ขึ้นเร็วที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเช่นกัน ทุกคนรวยขึ้นบนกระดาษ แต่ของทุกอย่างในชีวิตจริง แพงขึ้นอย่างแทบตามไม่ทัน Fed Fund Rate จึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือสวิตช์เปิดปิดของแรงซื้อแรงขาย และความโลภของมนุษย์ เพราะมนุษย์ตอบสนองต่อดอกเบี้ย เหมือนร่างกายตอบสนองต่ออุณหภูมิ ถ้ามันร้อนเกินไป เราเหงื่อออก เราหยุดเคลื่อนไหว ถ้ามันเย็นเกินไป เราก็เฉื่อยชาไม่อยากทำอะไร Fed ต้องหาจุดสมดุลตรงกลางนั้นให้เจอ และความท้าทายคือ ไม่มีใครรู้ว่าจุดสมดุลนั้นอยู่ตรงไหน จนกว่าระบบจะล้นหรือแช่แข็งไปข้างใดข้างหนึ่ง สิ่งที่ทำให้ Fed Fund Rate มีพลังมากที่สุดคือ มันคือต้นน้ำของต้นทุนทางการเงินทั้งหมด ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งในโลก จะอิงกับดอกเบี้ยนี้ในการตั้งราคาสินเชื่อ ดอกเบี้ยบัตรเครดิต ดอกเบี้ยสินเชื่อบ้าน ไปจนถึงผลตอบแทนพันธบัตร ทุกอย่างโยงเป็นลูกโซ่ ดังนั้น เวลาที่ Fed ปรับขึ้นดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเลขในกราฟ แต่คือคลื่นที่จะซัดผ่านทุกระบบในเวลาไม่กี่สัปดาห์
ยี่สิบเอ็ด พอคลื่นนั้นมาถึงตลาดการเงิน มันจะเริ่มแสดงผลแบบลูกโซ่ หุ้นเติบโตหรือ growth stocks จะโดนก่อน เพราะบริษัทเหล่านี้ต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อขยายกิจการ เมื่อเงินแพงขึ้น มูลค่าของพวกเขาก็ลดลงทันที ส่วนหุ้นกลุ่ม value เช่นพลังงานหรือการเงิน มักจะรอด เพราะพวกเขาได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยสูง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลา Fed ขึ้นดอกเบี้ย เรามักเห็น NASDAQ ร่วง แต่หุ้นธนาคารกลับขึ้น ยี่สิบสอง แต่ผลกระทบไม่ได้จบแค่ตลาดหุ้น ตลาดพันธบัตรคือที่ที่รู้สึกแรงที่สุด เพราะเมื่อดอกเบี้ยสูง ราคาพันธบัตรจะร่วง คนถือพันธบัตรระยะยาวที่ออกตอนดอกเบี้ยต่ำจะขาดทุนทันที นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิกฤตธนาคารสหรัฐปี สองพันยี่สิบสาม หลายธนาคารถือพันธบัตรเก่าราคาต่ำไว้จำนวนมหาศาล พอ Fed ขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว มูลค่าพันธบัตรเหล่านั้นก็ร่วง และสุดท้ายระบบธนาคารก็สั่นสะเทือน ยี่สิบสาม ในอีกด้านหนึ่ง ราคาบ้านคือผู้รับตรงๆจากการขึ้นดอกเบี้ย เพราะสินเชื่อบ้านคือสินเชื่อระยะยาว เมื่อ Fed ปรับดอกเบี้ยขึ้นจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ภายในไม่กี่ปี ดอกเบี้ยบ้านเฉลี่ยในอเมริกาก็พุ่งจาก สามเปอร์เซ็นต์ไปเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าคนที่เคยผ่อนบ้านเดือนละ สามหมื่น ตอนนี้ต้องจ่าย สี่หมื่น หมื่นห้าพัน บ้านหลังเดียวกัน แต่แพงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องขึ้นราคาเลย นี่คือผลของดอกเบี้ยที่ขยับเพียงตัวเลขเดียว ยี่สิบสี่ Fed รู้ดีว่าทุกครั้งที่พวกเขาขึ้นดอกเบี้ย ระบบจะเจ็บ แต่ก็ต้องทำ เพราะถ้าไม่ทำเงินเฟ้อจะกลืนระบบทั้งหมด และเมื่อถึงจุดที่เลือกไม่ได้ พวกเขามักจะเลือกให้ตลาดเจ็บก่อน เพราะตลาดที่เจ็บยังซ่อมได้ แต่ถ้าเงินเฟ้อไม่ถูกควบคุม เศรษฐกิจทั้งโลกจะป่วยเรื้อรัง ยี่สิบห้า Fed Fund Rate ยังสะท้อนความเชื่อมั่นของตลาดด้วย เพราะทุกครั้งที่ Fed บอกว่าเราจะขึ้นต่อ นักลงทุนจะรีบขายสินทรัพย์เสี่ยงออกก่อนที่ต้นทุนจะสูง แต่ถ้า Fed บอกว่าอาจชะลอการขึ้น ตลาดก็จะพุ่งราวกับได้ยินข่าวดีที่สุดในโลก นี่คือพลังของคำพูดที่มีค่าเท่ากับการพิมพ์เงิน ยี่สิบหก Fed เรียกสิ่งนี้ว่า forward guidance หรือการสื่อสารล่วงหน้าเพื่อควบคุมความคาดหวังของตลาด พวกเขารู้ดีว่าตลาดจะตีความทุกประโยค ทุกคำ ทุกสีหน้าของประธาน Fed จนบางครั้งคำพูดแค่ประโยคเดียวของเจโรมพาเวล สามารถทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกร่วงไปหลายล้านล้านดอลลาร์ในหนึ่งวัน ยี่สิบเจ็ด ถ้าเรามองให้ลึกกว่านั้นอีก Fed Fund Rate ไม่ได้แค่เป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจ แต่มันเป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วย เพราะทุกครั้งที่ Fed ขึ้นดอกเบี้ยแรง รัฐบาลจะลำบาก เพราะต้นทุนการกู้ของประเทศสูงขึ้น และหนี้สาธารณะก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่ประชาชนก็เริ่มไม่พอใจ เพราะค่าครองชีพสูงและงานหายาก Fed ต้องรักษาสมดุลระหว่างเสียงของตลาดและเสียงของประชาชน ยี่สิบแปด แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่าคือ โลกทั้งใบพึ่งพา Fed มากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นธนาคารยุโรป เอเชีย หรือแม้แต่ประเทศกำลังพัฒนา ล้วนใช้ดอลลาร์เป็นทุนหลัก ดังนั้นการขึ้นดอกเบี้ยของ Fed ครั้งหนึ่ง อาจเท่ากับการดูดสภาพคล่องออกจากโลกหลายล้านล้านดอลลาร์ ประเทศที่พึ่งพาเงินกู้ดอลลาร์จึงเจอภาวะเงินแห้งทันที นี่คือเหตุผลที่บางคนเรียก Fed ว่าธนาคารกลางของโลก แม้มันจะไม่ได้ตั้งใจเป็นอย่างนั้นก็ตาม ยี่สิบเก้า ในมุมของนักลงทุนระยะยาว Fed Fund Rate คือเข็มทิศของทิศทางเงิน ดอกเบี้ยขึ้นเท่ากับเงินไหลเข้าพันธบัตร เงินออกจากสินทรัพย์เสี่ยง ดอกเบี้ยลง เท่ากับเงินไหลกลับเข้าหุ้น ทอง และคริปโต แต่ในระยะยาวมันยังสะท้อนความไม่มั่นคงของระบบ fiat เพราะระบบที่ต้องคอยหมุนปั๊มดอกเบี้ยเพื่อรักษาเสถียรภาพ แปลว่าระบบนั้นไม่เคยนิ่งจริง และนี่คือจุดที่บิตคอยน์เข้ามาในบทสนทนา ในโลกที่ดอกเบี้ยถูกตั้งโดยคนไม่กี่คน บิตคอยน์ไม่มีใครปรับ ไม่มีคณะกรรมการ ไม่มีการประชุม มันไม่มี Fed Fund Rate มีแต่กฎที่ตายตัวและโปร่งใส ไม่มีใครกดปุ่มเพิ่มหรือลดเพื่อพยุงราคา เพราะระบบมันออกแบบมาให้สมดุลตั้งแต่วันแรก บางคนจึงมองว่าบิตคอยน์คือ โลกคู่ขนานที่ไม่ต้องมีคนคอยเหยียบเบรกหรือเร่งเครื่อง มันคือระบบที่ปล่อยให้ตลาดเป็นผู้ตัดสินทุกอย่าง ในวันที่ Fed ยังต้องปรับดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเศรษฐกิจ บิตคอยน์กลับยืนอยู่นิ่ง ๆ ด้วยกฎที่ไม่มีใครเปลี่ยนได้ และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไม ยิ่งโลกนี้พึ่งพา Fed มากเท่าไหร่ ผู้คนก็ยิ่งมองหาเงินที่ไม่ต้องมี Fed มากขึ้นเท่านั้น